ถึง
เออใช่
กลางๆตามไปอีกก็คือถึง
เออตามไปอีก อ่า
อะไรนะตรงนี้เขาเรียกว่าอะไรครับ
สะดือ
ใช่
เออตามไปอีก
ตามไปอีกก็ถึง
เออ
อะไรไส้แล้ว
ไม่ใช่ก็ดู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 เพราะมันตามไปแล้วไหม
ใช่ครับ
นี่นี่เขาเรียกพระศักดิ์สิทธิ์ใช่ไหม
ใช่ครับ
เออตามกันเลยเข้าท้องโยมนะเนี่ย นะเย็นเออนั่นเข้าแล้วเนี่ย
ใช่เข้าแล้วครับ
เนี่ยรุ่นนี้รุ่นวิชามีมีมีที่เดียวในประเทศไทยคือนี่แหละนี่นี่เจ้าของวิชา
อ๋อ เข้าใจ
เออใช่ไหมตอนนี้เย็นเย็นอยู่นะต้องรู้สึก
เย็นอยู่ครับ
ใช่
อ่า
ถ้าถ้าถ้าเย็นอยู่อย่างนี้โยมคิดไปที่อื่นได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้ใช่ถูกต้องไง
ครับผม
นี่วิชาพิเศษวิชานี้เป็นวิชาของพุทธเจ้า
อืม
น่าใช่ไหมมันนึกไปเรื่อยๆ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 นี่เขาเรียกสมาธิมีที่ที่มีพลังที่สุด เออ
อย่างนี้ก็เข้าใจแล้วทำไม
ใช่
ก็มีบอกว่าต้องท่องสัมมาอรหังคือพระปากน้ำคือเขาก็สอนอย่างนี้เหมือนกันแต่ตอนแรกๆยังไม่เข้าใจแต่ตอนนี้คือหลวงหลวงพ่อสอนแล้วก็
ไม่ไม่ไม่ เออ ใช่ปากน้ำ ใช่ ใช่
เข้าใจสามสี่สี่สิบเปอร์เซ็นต์แล้ว
ใช่เพราะว่าปากปากน้ำจะมาระหังแต่ของเราอะน้ำ
<laughs> ก็คือ ใช่ อ่า
เพราะโยมต้องเข้าใจว่ามนุษย์เราเกิดจากน้ำใช่
ใช่อ่ะ
ทุกคนเกิดจากน้ำหมด เราต้องเอาน้ำไปเนี่ยไปไปเจอจิตเจ้าของ จิตเจ้าของคือผู้รู้อยู่นั่นนะถึงกระเพาะเลยนะ อ่า
อ๋อ ทำไมเอาน้ำเย็นนะใช่ไหมอันนี้สาเหตุอยู่ตรงนี้
ก็ ใช่ใช่
ครับผม
ในเย็นเย็นนี่โยมรู้ไหมใคร
เย็นๆก็มาจากน้ำเลย
ไม่ใช่เย็นเย็นนั้นคือองค์นี้
อันนี้งงอยู่
ไม่งงอยู่
ที่เย็นเย็นเนี่ยคือหลวงพ่อเยือนเนี่ย
อ๋อ
เออ หลวงพ่อเยือนเสกเข้าไปแล้วเข้าท้องโยมเลย เห็นไหมเคยเห็นพระเข้าท้องโยมไหม
เข้าใจนิดนิดหน่อยอยู่
เข้าใจนะ
เข้าใจคือ
เออแต่ตอนนี้หลวงพ่ออยู่ไหนแล้ว
โอเค
ที่นั่นเนี่ยน้ำเนี่ยเป็นแทนหลวงพ่อ
เข้าใจละ
เข้าใจแล้วเออ
<laughs> แต่ยังไม่ถึงร้อยเปอร์เซ็นต์กำลังต้องต้องนั่งคิดก่อน
แล้วไปถึงร้อยเปอร์เซ็นต์แต่แต่ถ้านึกนึกไปมันก็ร้อยเอง
ครับ
นึกนึกไปอ่ะนะแต่อยากจะเพิ่มเนาะ
ครับ
เพราะไหนๆโยมก็เป็นหมอแล้วโยมเอาไปใช้ประโยชน์ได้เลยฮะ นะอยากเพิ่มโยมก็ดูเล็บ ดูเรื่อยๆเรื่อยๆดูไปเรื่อยๆดูตรงนี้
อืม
ดูเรื่อยๆไป ดูเรื่อยๆความเย็นตรงนั้นจะเพิ่มขึ้น เออความเย็นในท้องจะเพิ่มขึ้นเอง
อืมตอนนี้ขึ้นไปวนอยู่ ครับ
ใช่ นี่เขาเรียกพลังจิต โยมมาสอนคนได้เห็นไหมที่อาตมาต้องสอนโยมอ่ะ เพราะในนั้นโยมก็อธิบายตรงนี้แล้วโยมเอาวิชาเนี่ย เข้าไปนะมันได้หมดเลย เออใช่ไหม
เข้าใจแล้ว
เออเข้าใจนะเนี่ยมัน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 เพิ่ม เพิ่มไปเองนะดูนี้ปุ๊บเพิ่มไปเลยนะ ใช่ไหม เหมือนตามองเห็นใช่ไหม
ใช่
เออ เออสายไหนอ่ะ
อะไรนะครับ